pH เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ช่องเล่านิยาย ขอนำเสนอเรื่องอย่าแตะต้องเฟลิกซ์ Story by จี้ท่องโลก
Chapter thirty.
ได้โปรดอย่าจากไป
เตือนนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนคนเดียวเท่านั้น ในเนื้อหามีการกล่าวถึงเงือกสิ่งมีชีวิตที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีจริงหรือไม่จักรวาล omegaverse บุรุษสามารถตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกับสตรีทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ Trigger Warning มีความต่างของอายุเลือดการใช้ความรุนแรงการใช้อาวุธการต่อสู้การทารุณทรมานเนื้อหามีความโหดร้ายแบบเห็นอวัยวะมีตัวละครน้องที่เสียชีวิตมีฉากคลอดบุตรการตั้งครรภ์มีฉากและเนื้อหาที่โจ่งแจ้งทางเพศการค้ามนุษย์มีการแบ่งชนชั้นอัลฟาเบต้าและโอเมก้าหรือจักรวาล omegaverse ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากพร้อมแล้วรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เจ้าคนร้อยมารยาอย่างเฟลิกซ์คิดปอกลอกเงือกหนุ่มผู้ใสซื่อ แผน A คือหลอกถามที่อยู่ เพราะเขาอยากรู้ว่าปัจจุบันคนความจำเสื่อมอาศัยอยู่ที่ไหน ทว่าเป้าหมายที่ระมัดระวังตัว แน่นอนว่าไม่มีทางคิดบอกเรื่องนี้กับใคร โดยเฉพาะกับเฟลิกซ์ มนุษย์ที่พยายามเข้าหามาตีสนิทอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เฟลิกซ์จึงเลือกใช้แผนต่อไป คือการแอบติดตามเคลไปอย่างห่างๆ โดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัว และความมุมานะของเขาก็ได้ทราบที่อยู่อย่างแน่ชัดของเคลมาจนได้ ว่าเขาอยู่ที่ไหน และอยู่กับใคร แต่เพื่อความมั่นใจว่าที่นั่นปลอดภัยสำหรับเคล เขาจึงแอบไปที่แห่งนั้นอยู่บ่อยครั้ง คอยซุ่มดูอยู่ห่างๆ จับตามองพฤติกรรมอีกฝ่ายมาเป็นอาทิตย์ คนทำงานที่ควบกับการเลี้ยงลูกไปด้วย แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกตามเคย แต่มันก็คุ้มค่า เพราะเฟลิกซ์ได้รู้มาว่าเคลมักจะหายตัวไปจากบ้านตอนที่สองตายายหลับกันแล้ว และเขารู้ว่าเงือกตนนี้นั้นหายไปไหน ทะเลยังไงล่ะ คืนนี้กระแสลมค่อนข้างแรง และเป็นคืนที่เฟลิกซ์เดินเท้าส่องไฟฉายลงมายังผาด้านล่างด้วยเช่นกัน ด้วยความที่ทางเดินมันออกจะขรุขระแสนมืดสนิทที่คนปกติคงไม่หาเรื่องลงไปกัน แต่เฟลิกซ์ที่กำลังเดินอย่างระมัดระวังอยู่นั้น มีเหตุผลที่มาที่นี่ แม้สถานที่มันจะดูน่ากลัว แต่ก็ไม่มีอะไรมาหยุดความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชายคนนี้ได้เลย
เค
ชายหนุ่มที่แอบเฝ้ามองมาตลอด ยามนี้ใจร้อนตัดสินใจเดินแผนต่อไปอย่างเต็มกำลัง เขาลงมาที่จุดต่ำสุดของเกาะนี้ ซึ่งเป็นจุดที่อันตราย และไม่มีใครอยากมา มันมีแต่ป่าและเสียงเกลียวคลื่นที่กระทบกับโขดหิน
และนี่ฉันต้องเรียกเขาว่าอะไร เค หรือว่าทีโอ
เฟลิกซ์ที่เดินลงมาถึงจุดหมายแล้ว สาดไฟฉายกระบอกเล็กที่มีอยู่ในมือไปทั่วผิวน้ำ เพื่อมองหาสิ่งมีชีวิตที่ครึ่งท่อนบนเป็นมนุษย์รูปงาม แต่ท่อนล่างเป็นปลา แถมความจำเสื่อมอีก
ทีโอ นายอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เขาร้องเรียกชื่อที่คาดว่าอีกฝ่ายได้ยิน คงตอบโต้กลับมา ท่ามกลางความมืดที่สายตาของมนุษย์ไม่เอื้อต่อการมองเห็น ก็ไม่ยักจะเห็นว่ามีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
ทีโอ
เฟลิกซ์มั่นใจหลังจากเฝ้ามองมานาน เขาเห็นว่าเคลเข้าป่าเพื่อลงมาที่นี่ทุกคืน แต่เขาไม่แน่ใจเรื่องตำแหน่ง ซึ่งมันอาจจะแถวๆนี้ หรือบางทีอีกฝ่ายคงแหวกว่ายออกไปไกลแล้ว
เฮ้อ
เฟลิกซ์ที่เดินวนเวียนและชะเง้อชะแงอยู่ครู่หนึ่ง ในเมื่อมองไม่เห็น จึงได้ตัดสินใจทิ้งไฟฉายไว้บนโขดหิน ตั้งให้แสงสว่างสาดส่องไปยังจุดที่เขากำลังจะเดินลงไป น้ำทะเลในยามนี้เย็นเฉียบไปถึงแกนกระดูก และจุดนี้มันก็ลึกมาก ลึกขนาดที่ว่าเท้าของเฟลิกซ์สัมผัสไม่ถึงพื้นดินด้านล่าง
หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ
แม้จะหวาดหวั่น แต่สิ่งที่เฟลิกซ์กลัวคือพวกสัตว์มีพิษที่ออกหากินตอนกลางคืน หรือสัตว์ขนาดใหญ่อย่างฉลาม นอกเหนือจากนั้นเขาไม่กลัวเลยว่าอะไรจะโผล่ออกมา ขอแค่ที่ปรากฏต่อหน้าเป็นเคลก็พอ
เค แม่ง ทีโอ นายอยู่ที่นี่หรือเปล่า ถ้าได้ยินเสียงฉันก็ตอบหน่อยเถอะ ฉันมาดี ฉันไม่ใช่คนไม่ดีที่ต้องการทำร้ายนาย
เขาตีขาอยู่ในน้ำ ประคองร่างตัวเองไว้ ผางเรียกชื่อทีโอ แม้ไม่อยากเรียก แต่ก็ต้องจำใจพูดออกไป และได้แต่สบถในใจว่าทีโอบ้าบออะไร ชื่อเหยเป็นบ้า
ทีโอ ออกมาเถอะ ฉันรู้ว่านายอยู่ที่นี่
เจ้าของชื่อที่ซ่อนตัวอยู่นาน ล่วงรู้แล้วว่ามนุษย์ผู้นี้แอบติดตามตนมา รับรู้มาตลอด แต่ก็ทำเป็นว่ามองไม่เห็น ไม่สนใจ ไม่อยากเสวนา จนกระทั่งตอนนี้ที่รู้สึกเหมือนตัวเองเริ่มโดนรุกรานพื้นที่ส่วนตัว
ตามผมมาทำไม
เสียงหนึ่งดังขึ้น เฟลิกซ์สะดุ้งเฮือก ลุกลน หันมองไปรอบทิศในระยะที่ไกลออกไป เขามองเห็นดวงแสงสีคุ้นตาอยู่รำไร ก่อนที่เจ้าของแสงคู่นั้นจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ปรากฏกายให้ได้เห็นเพียงแค่ดวงหน้าขาวผ่องเป็นยองใหญ่
เค ใช่นายจริงๆด้วย
เมื่อได้พบอย่างไม่คิด เฟลิกซ์ก็เผยยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว ตีขาใต้น้ำตั้งใจมุ่งเข้าไปหา ทว่าอีกฝ่ายกลับถอยหนี
อย่าเข้ามาใกล้ ทำไม ฉันไม่ทำร้ายนายหรอกนะ
เฟลิกซ์โชว์สองมือให้เห็นเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจได้ว่าเขาไม่มีอาวุธ เคลค่อนข้างจะระแวดระวังตัว และเขาก็ไม่เคยเข้าใจเลยสักครั้งเดียวว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้ตามมาวอแวเขานัก
คุณต้องการอะไรกันแน่
ใบหน้าเรียบเฉยถามถึงเจตนารมณ์และยังคงขยับออกห่างไปเรื่อยๆ ส่วนเฟลิกซ์ก็ไม่ยอมถอย ว่ายน้ำตามอีกฝ่ายไป ทั้งที่รู้ว่าทะเลกลางคืนมันอันตราย
ฉันอยากคุยกับนาย เค ขอเวลาให้ฉันหน่อยได้ไหม
เฟลิกซ์ว่ายตามเคลออกไปไกลเรื่อยๆ จนเขาเริ่มมองไม่เห็นแสงสว่างของไฟฉาย ตอนนี้เขาอาศัยแสงแวววาวจากดวงตาของปลาความจำสั้นที่พยายามจะหนีอยู่เท่านั้น
นี่คุณไม่กลัวบ้างเลยหรือไง กลัวอะไร ถ้าหมายถึงนายฉันไม่กลัวหรอก
คำตอบนั้นทำให้เคลชะงักการเคลื่อนไหว เพราะหนึ่งสิ่งที่ยังตราตรึงอยู่ในใจของเขาคือร่างกายที่มันประหลาดแตกต่างจากพี่น้องราวกับไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน ทว่ามนุษย์ที่ตามตอแยเขาอยู่นั้นกลับบอกว่าไม่กลัวเขา แม้บนใบหน้าจะปรากฏคราบเกล็ดสีดำราวกับสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษ
โปรดพูดธุระของคุณมา
แต่จะด้วยเหตุผลอะไรที่มนุษย์คนนี้รบกวนเขาไม่เลิก เขาก็ไม่สนใจและพร้อมที่จะสลัดทิ้ง
นายจำฉันไม่ได้จริงๆงั้นเหรอ
เฟลิกซ์พูดเข้าเรื่องในทันที เขาคิดว่าจะค่อยๆตะล่อมเจ้าเงือกความจำเสื่อมไปทีละนิด แต่ดูแล้วไม้อ่อนเส้นนี้จะดัดยากกว่าที่คิด เช่นนี้แล้วเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้ามัวแต่ยืดยาดเวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆ
ผมไม่เข้าใจ คุณพูดอย่างกับว่าเราเคยพบหน้ากันมาก่อน
แต่ละคำที่อีกฝ่ายพ่นออกมาทิ่มแทงใจเฟลิกซ์ที่กำลังหลอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนรู้สึกชาไปทั้งตัวแล้ว
เค ฉันเฟลิกซ์ไง มองหน้าฉันสิ มองแล้วนึกให้ออก
เคลที่ดวงตายังคงทอแสงออกมาจ้องมองใบหน้าของมนุษย์ตรงหน้าอย่างฉงนใจ
ฉันคือคนที่นายบอกว่าอยากอยู่ด้วยกันตลอดไปไง นึกให้ออกสิ
เขายังคงจดจ้องพยายามนึกตามคำบอกแต่ในหัวกลับรู้สึกตีบตันอย่างบอกไม่ถูก
นายมักพูดอยู่บ่อยๆ ว่าฉันมีกลิ่นเหมือนหาดทรายสีขาวยามพระอาทิตย์ขึ้น จำได้หรือเปล่า
กระนั้นคำพูดของเฟลิกซ์ที่พยายามโยงเข้าเหตุการณ์ในอดีตก็ยิ่งทำให้เขาสับสนเข้าไปใหญ่
เค นายจำฉันไม่ได้ แม้แต่กระทั่งกลิ่นเลยงั้นเหรอ
เฟลิกซ์ขบปากตัวเองแน่นเขาพูดมาตั้งนานแต่อีกฝ่ายกลับไม่ตอบโต้กลับมาเลยถ้าหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเขาอาจต้องเสียเคลไปจริงๆ
ไม่แม้แต่เศษเสี้ยวเดียวของความทรงจำ ก็ไม่มีฉันหลงเหลืออยู่เลยงั้นเหรอ
เฟลิกซ์ขบปากตัวเองแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยความเจ็บปวดโมโหและโกรธเคืองหลากหลายความรู้สึกที่อาจทำให้คนปกติคนหนึ่งคลุ้มคลั่งได้เขาจึงเลือกใช้แผนที่ต้องแลกมาด้วยการเจ็บตัวนิดหน่อยคือกัดปากตัวเอง ฟันแหลมคมของเขาขบเข้าเนื้อปากนุ่มนิ่มตั้งใจกัดซ้ำอยู่หลายครั้ง
ให้มันเกิดแผล
ให้เลือดมันไหลออกมา
เจ็บชะมัด
แค่กินข้าวกัดโดนปากตัวเองก็เจ็บจนน้ำตาไหลแต่เฟลิกซ์ตอนนี้เขาไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายถ้าเพื่อให้อีกฝ่ายได้กลิ่นเลือดและจำกันได้เขาก็ยอม
มาสิเค กลิ่นนี่ของโปรดนายไม่ใช่หรือไง
เชื้อเชิญด้วยของเหลวสีแดงที่มีกลิ่นหอมหวานของโปรดปรานที่แค่เพียงได้กลิ่นก็ยังยับยั้งความกระหายไม่ได้จนแทบขาดสติ แม้อยู่เหนือลมก็ไม่อาจต้านทานกลิ่นอันเย้ายวนใจดึงดูดให้เคลกระโจนตัวเข้าใส่ชายผู้ล่อลวงอย่างไม่ยั้งแรงคว้าเอาใบหน้าของเฟลิกซ์เข้ามาดูดดื่มของเหลวที่ริมฝีปากอย่างหื่นกระหายดูดกลืนรสชาติที่เขาเคยลืมเลือนไปในเวลาเดียวกันในเนตรของผู้ได้ลิ้มลองก็ส่องแสงสว่างสีเข้มอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
นั่นแหละ กัดฉันเลยเค กัดฉัน
เฟลิกซ์โอบกอดเงือกหนุ่มไว้แนบแน่นพลีกายให้เคลทำตามอำเภอใจไม่ว่าเขาจะกัดปากซ้ำเข้ากับรอยเก่า
เจ็บ
หรือจะสูบเลือดสูบเนื้อของเขาจนหมดตัว แม้ต้องเจ็บมาก แต่เฟลิกซ์ก็ยอม
เค ค่อยๆ ฉันไม่หนีนายไปไหนหรอก
คนเจ็บปากแทบรากเลือด โอบกอดและลูบศีรษะอีกฝ่ายอย่างนุ่มนวล ในขณะที่เคลถูกโลมเลียริมฝีปากอยู่ เขาก็ซึมซับทุกการสัมผัสจากเงือกหนุ่มคนนี้ ทุกเสียงลมหายใจที่เป่าลมลงบนใบหน้า ดวงตาคู่งดงามที่คล้ายกับสัตว์ร้ายและความเจ็บปวด ดังว่ากำลังถูกกัดกินไปเรื่อยๆ ทว่าเคลไม่เพียงแต่ติดใจรสชาติอันหอมหวานที่ปากนุ่ม แต่เขายังไถลใบหน้าลงไปขบกัดที่บริเวณต้นคอของเฟลิกซ์อีกด้วย
เค
เฟลิกซ์เคลิบเคลิ้มไปตามแรงรบเร้าของเงือกหนุ่ม ร่างกายของเขามันร้อนเผาทั้งที่อยู่ในน้ำและถูกโอบรัดจากสัมผัสอันเย็นเฉียบ ยิ่งรู้สึกผูกพันกันมากเท่าไหร่ เมื่อได้ชิดใกล้กันก็ราวกับเนื้อหนังแทบหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียว
หวาน หอม
เคลที่ตอนนี้ถูกสัญชาตญาณควบคุม ต้องการเพียงอาหารและปลดปล่อยความต้องการทางเพศ ในหัวของเขามุ่งแต่เรื่องผลประโยชน์ ส่วนอีกคนก็ไม่สนความเป็นไป แม้ต้องกลายเป็นแค่อาหารก็ยอมจำนน
เอาเลย กินเยอะๆ ร่างกายนี้มันเป็นของนายแล้ว
แต่แล้วจู่ๆ เคลที่กำลังลุ่มหลงก็หยุดชะงัก และทุกสัมผัสออกจากกายมนุษย์ชั่วพริบตา ม่านตาที่หดเล็กก็ขยายออกกว้างเต็มกรอบตา มองมนุษย์ผู้งดงาม นามว่าเฟลิกซ์ตรงหน้าด้วยความตื่นกลัว
เค นายเป็นอะไรไป
เขาดูสับสนอย่างออกอาการ กดกุมศีรษะ ราวกับสมองด้านในจะระเบิดออกมา เหมือนว่าผลลัพธ์จากสัญชาตญาณมันปลุกกระตุ้นบางอย่างให้เขาระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ จนเขารับมันไม่ไหว
ไม่ อย่า ไม่
เขาสะบัดหัวไปมาอย่างทรมาน นั่นจึงทำให้เฟลิกซ์ไม่อาจมองเฉย หวังจะเข้าไปโอบกอดและปลอบโยนให้เขาใจเย็นลง แต่แล้วสิ่งที่เฟลิกซ์กังวลที่สุดก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งจนได้
ไม่นะเค อย่าไป เค
เขาผละเฟลิกซ์ออกและว่ายน้ำหนีไป ออกไปไกลเกินกว่าที่คนกระวนกระวายจะตามไปได้ ท่ามกลางความเหน็บหนาวในเพลานี้ มีเพียงเฟลิกซ์คนเดียวที่ลอยคออยู่ในทะเล
เค กลับมานะ เค
แม้ตะโกนอย่างสุดเสียง แต่ก็ไร้วี่แววว่าเคลจะยอมว่ายวนกลับมาอีกครั้ง
ไม่นะ อย่าไปจากฉัน กลับมานะเค ขอร้องล่ะ กลับมาหาฉันเถอะนะ เท
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมช่อง พี เอช เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เล่านิยาย เป็นกำลังใจให้แอดมินนูอีได้ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และก็สำหรับนิยายเรื่องนี้ writer เขียนจบเรียบร้อยแล้วสามารถตามไปสอย E-Book อ่านนำล่วงหน้าและเพื่ออรรถรสในการจินตนาการอันล้ำเลิศมากกว่าการฟังจากเราเล่าก็ไปช่วยอุดหนุน support นักเขียนคนไทยนิยายดีๆกันได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้ว ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย